เรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคลิปแรกในสัปดาห์ที่ ห้า กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราครูจะมาเริ่มเลยนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนถึงเรื่องอะไรกันไปนะครับป .ห้า อ่าเราก็จะมีการพวกในเรื่องของเศษส่วนอยู่ใช่ไหม ในสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าในสัปดาห์นี้ครูจะพาหนูไปทำอะไรกันบ้างอ่ามาดูอ่าเดี๋ยวเราลุยไปพร้อมกันเลยลูกนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะทำครูขอให้หนูรู้จักลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นิดนึง ก็คือเวลาที่หนูเจอโจทย์อะที่มันไม่มีวงเล็บให้อ่ะ อ่ะวิธีการนะครับ ให้เราทำถ้ามีวงเล็บให้ อันนี้คืออันดับแรกเลย อันดับหนึ่งเลย ถ้ามีวงเล็บให้นะครับ ให้หนูทำในวงเล็บก่อนนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ มีวงเล็บให้เจอโจทย์นะครับ ไม่ว่าถ้าเจอโจทย์ที่มีวงเล็บให้เราทำในวงเล็บให้เสร็จก่อน อันนี้คืออันดับหนึ่ง อันดับสอง ถ้าไม่มีวงเล็บมาให้เลย ให้เราทำเครื่องหมายหารก่อน อ่า เพราะว่าวันนี้ครูจะพาทำโจทย์ที่เป็นโจทย์ละคน ละคนคือมีทั้งบวกลบคูณหารในข้อเดียวกันนะครับ นักเรียนก็ต้องรู้ว่าเครื่องหมายไหนควรทำอันดับแรก อันดับสอง อันดับสามเนาะ อ่า ถ้าไม่มีวงเล็บนะครับ ให้ทำเครื่องหมายหารก่อน ต่อไปอันดับสามเป็นเครื่องหมายนะครับ เป็นเครื่องหมายคูณ อ่า ทำหารเสร็จค่อยมาทำคูณ อันดับสี่เป็นเครื่องหมายแล้วครับ บวก อ่า ถ้ามีโจทย์บวกกับลบให้เราทำบวกก่อน แล้วค่อยเอามาอันดับห้าเป็นการอะไรครับ เป็นการลบนั่นเอง อ๋อ ทวนเนาะ อันดับหนึ่งมีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน อันดับข้ออันดับสองถ้าไม่มีวงเล็บมา ให้ทำเครื่องหมายหารก่อน อันดับสามเป็นเครื่องหมายคูณ อันดับสี่เป็นเครื่องหมายบวก และอันดับห้าท้ายสุดก็เป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง โอเค อ่ะ เรามาดูโจทย์กันว่าโจทย์ของเราเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นข้อแรกเลย สองส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนหก โอ้โห เห็นข้อแรกเห็นแล้ว ไม่มีวงเล็บจริงๆด้วย ถ้าไม่มีวงเล็บ อ่ะ มันไม่มีวงเล็บ บวกกับลบอันไหนมาก่อนครับ พูดพูดไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหม บวกกับลบอันไหนมาก่อน ให้เราทำการอะไรก่อนครับ ให้เราทำการบวกก่อนนะครับ บวกต้องทำก่อนลบนะครับ อ่า ก่อนที่จะทำนะครับ มันเป็นการบวกลบเศษส่วน ซึ่งครูย้ำเสมอว่าการบวกลบเศษส่วนจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ตัวส่วนต้องอะไรครับ ต้องเท่ากัน ย้ำครั้งที่ร้อยแล้วมั้งใช่ไหม อ่า การบวกลบเศษส่วนนะครับ จะทำกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้อง อ่า ต้องเท่ากัน อันนี้เห็นผิดอีกแล้ว ต้องทำกันคืออะไรเนี่ย อ่า ตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ โอเคนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ มา เรามาดูตัวส่วนก็มีเลขห้า เลขสาม แล้วก็เลขหกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากันซิว่าเลขห้า เลขสาม เลขหกนะครับ พบรักกันที่เลขอะไรนะครับ มาดูหน้าต่อไป เลขห้า เลขสาม เลขหก ครูเอาตัวเลขมาใส่ในต้นไม้แต่ละต้นแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวนักเรียนช่วยครูท่องเนาะ แม่ห้าก่อนก็ได้ อ่ะห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบ ห้าห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่ห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบพอแล้ว อ่าแม่สามบ้างท่องแม่สามบ้าง สามหนึ่งสาม สามสองหกอ่าสามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหกอ่าพอได้แม่หกบ้าง หกอ่าแม่หกนะครับ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามหก หกเจ็ดสี่สอง หกแปดสี่แปด หกเก้าห้าสิบสี่ น่าจะพอและประมาณนี้ ซึ่งนักเรียนช่วยครูสังเกตหน่อยว่า แม่ห้าแม่สามแม่หกพบรักกันที่เลขอะไรใครเห็นและบอกครูด้วยครับตอนนี้ใครเห็นและบอกครูด้วย เออเจอกันที่เลขอะไรอ่ะ ใครเห็นช่วยบอกครูด้วยครับ เจอไหมเอ่ย ติ๊กติ๊กตอกตอก อ่าใครเห็นช่วยบอกครูด้วยครับ แม่ห้าแม่สามแม่หกเจอกันที่เลขอะไร เจอกันที่เลขอะไรเลขแรกครับ อ่า บางคนน่าจะเห็นเหมือนครูแล้วครูเจอแล้วคือเลขอะไรครับสามอะไรลูกสามสิบนี่ไงมันมีสามสิบทั้งสามตัวเลยและเจอกันครั้งแรกที่เลขสามสิบแสดงว่าสามตัวนี้มันพบรักกันที่เลขอะไรครับเลขสามสิบนั่นเองโอเค อ่าเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเจอกันที่เลขสามสิบแสดงว่าหนูก็ต้องทำตัวส่วนทุกตัวให้เป็นเลขอะไรครับเลขอะไรลูกเลขสามอะไรลูกเลขสามสิบหน้าที่หนูก็คือทำตัวส่วนทุกตัวให้เป็นเลขสามสิบนั่นเองโอเคนะครับ อ่าเราจะทำให้ตัวส่วนทุกตัวเป็นเลขสามสิบตั้งเป้าหมายเลยว่าส่วนอ่าส่วนตัวส่วนนะครับตัวส่วนเป็นเลขสามสิบนะครับตั้งเป้าหมายไว้เลย นะครับ อ่าครูขอทำการบวกก่อนนะครับตามการดำเนินการนะครับ แต่เดี๋ยวคูณก่อนก็ได้ลูกอ่าแป๊บนึงนะลูก อ่าครูตั้งงี้ก่อนเนาะอ่าสองส่วนห้านะครับบวกหนึ่งส่วนสามเดี๋ยวเดี๋ยว ทำตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับอ่า โอเคโดยการคูณนะครับเป้าหมายของเราคือสามสิบนะลูกสามสิบ สามสิบนะครับอ่าห้าคูณอะไรเป็นสามสิบครับห้าคูณอะไรครับคูณหกแต่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับต่อไปสามคูณอะไรเป็นสามสิบครับสามคูณสิบเวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับต่อไปหกคูณอะไรเป็นสามสิบครับหกคูณห้านะครับเวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองโอเคนะครับอ่ะ ดูซิว่าได้เท่าไหร่นะครับอ่ะช่วยกันเร็วลูก ช่วยกันทำมาหากิน อ่ะสองคูณหกเป็นเท่าไหร่ครับสอง หก สิบสองก็เป็นสิบสองส่วนด้วยสามสิบนะครับห้า หก สามสิบบวกกับหนึ่งคูณสิบเป็นสิบนะครับสามคูณสิบเป็นสามสิบนะครับแล้วก็ หนึ่งคูณห้าเป็นห้านะครับหกคูณห้าเป็นสามสิบนะครับโอเค โดยกูโดยครูนะครับจะทำการบวกก่อนนะครับโดยเอาอีกรอบนี้บวกกันก่อนนะครับนี่เราดำเนินการโดยการบวกก่อนกับลบนะครับอ่าเอาเมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะครับนำเศษบวกเศษนะครับสิบสองบวกสิบเป็นยี่สิบสองนะครับเนาะส่วนสามสิบส่วนไม่ต้องบวกนะครับส่วนคงเดิมลบกับนะครับ ลบกับห้าส่วนสามสิบนะครับโอเค เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะครับให้หนูนำมาเลยครับ นำตัวเศษลบกับตัวเศษนะครับยี่สิบสองลบกับห้าเหลือเท่าไหร่ลูกยี่สิบสองลบกับห้าเหลือเป็นนะครับยี่สิบสองลบห้าเหลือเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสองลบห้าเหลือเป็นสิบเจ็ดส่วนนะครับส่วนสามสิบนะครับอ่าได้เป็นสิบเจ็ดส่วนสามสิบแสดงคำตอบข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าเป็นสิบเจ็ดนะครับส่วนด้วยสามสิบเรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งข้อเป็นไงข้อแรก นี่คือนี่คือการบวกนี่คือโจทย์ปัญหาละคนแล้วแต่ข้อนี้มีการดำเนินการแค่สองอย่างก็คือการอะไรครับการบวกกับการลบนั่นเองโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวดูข้อต่อไปนะครับ อ่าข้อต่อไปนะ อันนี้ผ่านนะครับ อ่าข้อต่อไปอันนี้เป็นการคูณกับการบวกซึ่งแน่นอนครับการคูณการบวกครูอธิบายตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วเนาะก็คือให้ทำการอะไรก่อนครับการคูณก่อนแล้วค่อยนำมาบวกกันอ่าเราจะทำคูณก่อนนะลูกอ่าดูนะครับ ถ้ามันเป็นจำนวนคละแบบนี้ให้หนูแปลงเป็นเศษอะไรครับจำนวนคละแบบนี้ให้แปลงเป็นเศษเกินก่อนเลยอ่ะวิธีการทำเนาะแปลงเป็นเศษเกินเราเรียนมาแล้วนะครับเอาส่วนคูณจำนวนนับด้านหน้านะครับห้าคูณสองเป็นสิบนะครับสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับก็เป็นสิบเอ็ดส่วนอะไรครับสิบเอ็ดส่วนห้านะครับคูณอยู่กับหกส่วนสองนะครับอ่าเดี๋ยวทำคู่นี้ก่อนนะลูกอ่ะคูณกันก่อนให้เสร็จก่อนอ่ะวิธีการคูณนะครับตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวเศษคูณตัวเศษและนำตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยนะครับอันไหนตัดได้ให้เราตัดอ่ะหกกับสองแม่สองตัดได้ตัดเลยลูกสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกเรียบร้อยเหลือเป็นเท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดคูณสามกับห้าคูณหนึ่งนะครับสิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสามนะครับส่วนห้าคูณหนึ่งก็เป็นเลขห้าโอเค นะครับแสดงว่ากรอบนี้เนี่ยการคูณทำเสร็จแล้วเนี่ยได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบสามส่วนอะไรครับส่วนห้าโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะเอาสามสิบสามส่วนห้าไปบวกกับจำนวนคะก็คือสาม หนึ่งส่วนสองกันอ่าเราแปลงตัวนี้ก่อนลูกเราแปลงอีตัวนี้ก่อนเนาะสาม หนึ่งส่วนสองแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนอ่าแปลงเลย สามคูณสองเป็นเออสองคูณสาม สองคูณสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นเจ็ดตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือเป็นเจ็ดส่วนแหละครับเจ็ดส่วนสองนะครับ อ่าวิธีการทำนะครับอ่าเอาสามสิบสามส่วนห้ามาก่อนที่ได้จากการคูณมาก่อนและบวกตามด้วยนะครับเจ็ดส่วนแปลงเสร็จแล้วเป็นเจ็ดส่วนนะครับเจ็ดส่วนสองนะครับ โอเคอ่าห้ากับสองพบรักกันที่เลขอะไรครับมาช่วยครูดูซิห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้าประมาณนี้เอาแม่สองบ้าง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบเจอกันแล้วพบรักที่เลขอะไรครับพบรักที่เลขสิบนั่นเองแสดงว่าข้อนี้เราต้องทำตัวอะไรครับซึ่งการบวกลบคุณเน้นย้ำเสมอว่าจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากันอ่าแสดงว่าต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลขอะไรครับเลขสิบโอเคอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำตัวส่วนให้เป็นเลขสิบกันนะครับ นะครับอ่าเริ่ม อ่านะครับครูขอ อ่ามาแปลงตัวส่วนเป็นเลขสิบกันมา ห้าคูณอะไรเป็นสิบครับคูณสองทั้งเศษและส่วนนะครับสองคูณอะไรเป็นสิบครับก็คูณห้าทั้งเศษและส่วนเรียบร้อยนะครับอ่าได้เท่าไหร่สามสิบสามคูณสองนะครับช่วยคูณหน่อยสามสิบสามคูณสองได้เป็นหกสิบหกนะครับ ห้าคูณสองส่วนข้างล่างเป็นสิบนะครับบวกกับเจ็ดคูณห้าเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบห้า สองคูณห้าเป็นสิบนะครับเรียบร้อยเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับให้หนูจับเศษบวกกับเศษก็คือจับหกสิบหกบวกกับสามสิบห้าตัวส่วนไม่ต้องจับบวกนะครับตัวส่วนเหมือนเดิมเป็นเลขสิบเหมือนเดิมหกสิบหกบวกสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบหกบวกสามสิบห้าก็เป็นหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่งทดหนึ่ง นะครับหกบวกสามเป็นเก้าทดหนึ่งเป็นสิบได้เป็นหนึ่งร้อยเอ็ดนั่นเองส่วนด้วยสิบนะครับซึ่งอันนี้ได้เป็นเศษเกินนะครับให้หนูแปลงเป็นจำนวนคละด้วยสิบคูณอะไรใกล้เคียงหนึ่งร้อยเอ็ดมากที่สุดก็คือสิบคูณสิบนั่นเองนะครับ สิบคูณสิบนะครับ อืม ได้เป็นหนึ่งร้อยเนาะได้เป็นหนึ่งให้ใกล้เคียงหนึ่งร้อยหนึ่งมากที่สุดนะครับ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย เหลืออีกเท่าไหร่จะถึงหนึ่งร้อยหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ครับอ่าก็เป็นหนึ่งนะครับแสดงว่าได้เป็นสิบแล้วก็หนึ่งส่วนสิบนั่นเองเรียบร้อยนะครับเราก็เขียนเลยเป็นสิบ แล้วก็หนึ่งส่วนสิบนั่นเองโอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้คือแปลงเป็นจำนวนคละแล้วเนาะ โอเคกูเชื่อนักเรียนทุกคนแปลงได้นะครับข้อสองก็มีการดำเนินการสองอย่างก็คือมีการคูณกับการอะไรครับการบวกนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเนาะก็คำตอบก็ได้เท่านี้เนาะโอเคนะครับ ข้อต่อไปดูซิมีการดำเนินการกี่อย่างโอเคข้อที่เหลือนะครับให้นักเรียนไปทำต่อเองนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่างที่เป็นอีกหน้าหนึ่งต่อไปเห็นปะที่เป็นกรอบเหลืองๆที่มีคำตอบสีเขียวให้เติมแต่ครูจะมาสอนวิธีการทำอ่ะ อันนี้นะครับสามอันนี้มีวงเล็บให้เห็นไหมครับอันนี้สังเกตว่าข้อนี้มีวงเล็บให้ถ้ามันมีวงเล็บให้แบบนี้ให้เราทำในไหนก่อนครับครูอธิบายต้นคลิปไปแล้วให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับโอเค เอาสามส่วนแปดบวกกับเจ็ดส่วนสิบสองก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับนำทำส่วนให้เท่ากันทั้งหมดก่อนเลยนะครับส่วนของเราก็มีเลขแปดนะครับทดก่อนตรงนี้ก่อนเลขแปดเลขสิบสองนะครับ แล้วก็เลขหกนะครับอ่าคนละสีเลยจะได้มองเห็นชัดๆไปเลยนะครับ อ่า เลขแปดก่อนนะครับอ่าเลขแปดนะครับ อ่าเลขแปดของเรานะครับท่องแม่แปดเลยลูกแปด หนึ่ง แปด แปด สองอะไรครับแปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหกอ่าพอแล้วต่อไปแม่สิบสองบ้างนะครับแม่สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสองพอแล้วต่อไปแม่หกบ้างนะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับ หก ห้า สามสิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สอง หก แปด สี่ แปด โอเค หก เก้า ห้า สี่ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสามตัวนี้เจอกันที่เลขอะไรครับ ตอนแรกจะบอกว่าเลขสิบสองใช่ไหม แต่เลขสิบสองจะเห็นว่ามันมันมันไม่ได้ตรงไหนครับอ่าเลขสิบสองมาได้แค่สองตัวนี้ แต่เลขแปดแม่แปดไม่มีแม่ไม่มีเลขสิบสองก็ใช้ไม่ได้ ต้องเจอพบรักกันทั้งหมดสามตัวพร้อมกันนะครับ ซึ่งเราก็ดูต่อไปซิว่าเจอกันอีกทีที่เลขอะไรอ่าบางคนเจอแล้วนะครับ เจอกันอีกทีที่เลขอะไรครับยี่สิบอะไรครับ เจอแล้วเนี่ยรีบวงเลยยี่สิบสี่เออ เจอกันครั้งแรกที่เลขยี่สิบสี่นะครับ แสดงว่าข้อนี้เราต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลขอะไรครับอ่าตัวส่วนของเราต้องเป็นเลขยี่สิบสี่โอเคกูจะเขียนไว้เลยว่าตัวส่วนเป็นเลขยี่สิบสี่นะครับ ตัวส่วนเท่ากับเลขยี่สิบสี่นะครับ โอเคนะครับอ่ะตัวส่วนเป็นเลขยี่สิบสี่โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยมาวางวางแผนพร้อมกันอ่ะสามส่วนแปดนะครับ บวกเจ็ดส่วนสิบสองและก็ลบนะครับห้าส่วนหกนั่นเองโอเคนะครับ เดี๋ยวจะนำตัวทำให้เป็นยี่สิบสี่นะครับ ตัวส่วนของเราเป้าหมายของเราคือยี่สิบสี่นั่นเองนะครับแปดคูณอะไรเป็นยี่สิบสี่ครับก็คูณสามก็นำสามคูณทั้งเศษและส่วนนะครับสิบสองคูณอะไรเป็นยี่สิบสี่ครับก็คูณสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ก็คูณสองทั้งเศษและส่วนนะครับหกคูณอะไรเป็นยี่สิบสี่ก็คูณสี่ทั้งเศษและส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าดูต่อนะครับสามคูณสามเป็นเก้านะครับดูนะครับเก้านะครับแปด สาม ยี่สิบสี่นะครับบวกด้วยเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ส่วนด้วยยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ลบกับห้าคูณสี่เป็นยี่สิบส่วนด้วยยี่สิบสี่นะครับอ่าดูนะครับอ่าดูครับนำวงเล็บบวกกันนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้หนูนำเศษบวกกับเศษนะครับเก้าบวกสิบสี่เป็นเท่าไหร่ครับเก้าบวกสิบสี่เป็นเก้าบวกสิบสี่เป็นยี่สิบสามนะครับเป็นยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่นะครับและลบกับยี่สิบส่วนยี่สิบสี่นั่นเองนะครับซึ่งพอลบกันแล้วนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันนำเศษลบกับเศษนะครับยี่สิบสามลบยี่สิบเหลือเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบสามลบยี่สิบเหลือเป็นสามส่วนยี่สิบสี่นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ที่นี่อันนี้ก็คือคำตอบเรียบร้อยแล้วครับสามส่วนยี่สิบสี่นะครับก็ไปตอบในสีเขียวนั้นได้เลยเห็นป้าที่เป็นกล่องกล่องเนี่ยพึ่งที่เป็นสีเขียวก็เอาคำตอบไปตอบได้เลยแต่ที่จริงสามส่วนยี่สิบสี่เนี่ยสามารถตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็คือใช้แม่สามตัดได้เนี่ยไงสาม หนึ่ง สาม สาม แปด ยี่สิบสี่สามารถตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้คือหนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วนแปดนั่นเองเรียบร้อยแล้วก็ไปตอบในพึ่งกรอบสีเขียวหนูได้เลยในแบบฝึกหัดหนูนะครับเห็นไหมที่เป็นกรอบข้างๆกันอะข้างๆอันเนี้ยจะมีกรอบคำตอบอยู่เราก็เอาคำตอบไปเติมได้เลยเนาะอันนี้ก็คือทดในกระดาษคิดแต่ครูก็จะทดให้หนูเห็นว่ามันมายังไงนะครับวิธีการคิดนะครับอ่าต่อไป ข้อที่เก้านะครับอ่ามีวงเล็บเหมือนเดิมลูกการหารเราเรียนไปแล้วเนาะอ่าเราทำในวงเล็บก่อนนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวครูยกในวงเล็บมาทำก่อน ห้าส่วนหกนะครับหารด้วยสองส่วนสามนะครับ โอเคนะครับอ่าดูนะครับวิธีการทำนะครับตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมเรียนมาแล้วนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับสองส่วนสามกับเศษอ่ากับตัวหารนะครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษสองส่วนสามกับเป็นสามส่วนนะครับสามส่วนสองนั่นเองนะครับกลับเลยอ่าอันไหนตัดได้ให้หนูตัดเลยลูกอ่าดูนะเศษกับส่วนไหนตัดได้ให้เราตัดเลยสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกอ่าตัดกันได้ให้ตัดเลยข้างบนเหลือเป็นห้าคูณกับอะไรเนี่ย ห้าคูณกับหนึ่งเนาะ และข้างล่างเหลือเป็นสองคูณกับสองซึ่งคูณกันเสร็จแล้วห้าคูณหนึ่งเป็นห้า สองคูณสองเป็นสี่เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วให้นำมาลบกับตัวด้านหน้าที่เป็นจำนวนคละนะครับครูขอให้นักเรียนแปลงหนึ่ง สี่ส่วนห้าเนี่ยจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับซึ่งหนึ่ง สี่ส่วนห้านะครับอ่าเวลาแปลงเอาตัวส่วนคูณจำนวนนับข้างหน้าก่อนห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะครับแล้วก็ห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับก็จะได้เป็นเก้าส่วนอะไรครับเป็นเก้าส่วนอะไรครับเก้าส่วนห้าเรียบร้อยนะครับได้เป็นเก้าส่วนห้านะครับอ่าแปลงแล้วเป็นเก้าส่วนห้านะครับลบกับที่เราได้ก็เป็นห้าส่วนอะไรลูกห้าส่วนสี่นะครับ เอออ่าแน่นอนครับการลบการบวกนะครับจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องมี ค่าเท่ากันนะครับโดยเราจะหาคอนอของห้าและสี่นะครับ เออคอนอของห้าและสี่นะครับอ่าเราก็จะท่องไปนะลูก อ่าท่องไปนะครับ อ่าท่องแม่ห้าก่อนนะลูก ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบนะครับ ห้าห้าเป็นเท่าไหร่ห้าห้าเป็นยี่สิบห้านะครับโอเคห้าหกเป็นสามสิบนะครับอ่าแม่สี่บ้าง สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่เห็นว่าแม่อ่าแม่สี่กับแม่ห้าพบรักกันที่เลขอะไรครับเจอกันที่เลขอะไรครับอ่าวงเลยเจอกันที่เลขยี่สิบนั่นเองโอเคนะครับเมื่อเจอแล้วนะครับอ่าเมื่อหนูเจอแล้วนะครับเราก็จะแปลงตัวส่วนให้เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขยี่สิบนั่นเองอ่าดูนะครับ เดี๋ยวครูจะแปลงตัวส่วนให้เป็นเลขยี่สิบนะลูก อ่าแปลงตัวส่วนให้เป็นเลขยี่สิบนะครับ อืม อ่าดูนะครับเราก็จะคูณอะไรครับห้าคูณอะไรเป็นยี่สิบครับห้าคูณสี่ก็คูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะครับ ส่วนสี่คูณอะไรเป็นยี่สิบนะครับ สี่คูณอะไรเป็นยี่สิบนะครับก็คูณห้าก็คูณทั้งเศษและส่วนเช่นกันนะครับ โอเคอ่าเมื่อคูณแล้วได้เท่าไหร่นะครับ อ่าดูนะครับ เก้าคูณสี่เป็นเท่าไหร่ครับ เก้า สี่ สามสิบหกนะครับเป็นสามสิบหกส่วนยี่สิบลบกับห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้าส่วนด้วยยี่สิบส่วนด้วยสี่คูณห้าเป็นยี่สิบนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับให้หนูจับเศษลบกับเศษนะครับซึ่งสามสิบหกลบยี่สิบห้านะครับจะเหลือเป็นเก้าส่วนยี่สิบเรียบร้อยแล้วครับคำตอบของเราหนูก็ไปตอบในกรอบเขียวได้เลยว่าคำตอบของเราก็คือเท่าไหร่ครับก็คือเก้าส่วนยี่สิบนั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูต่อเนาะ พอได้ไหมอันนี้จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากเนาะพอเป็นโจทย์ปัญหาละคนนะครับครูก็เลยพามาทำเลยนะครับ อ่า นะครับต่อไปข้อ ที่ สามนะครับอ่ามีวงเล็บนะครับให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับอ่าก็คือในวงเล็บก็คือสามส่วนอะไรครับสามส่วนสี่บวกกับอะไรครับบวกกับเจ็ดส่วนสิบสองนะครับแน่นอนครับเวลาจะบวกกันบวกลบทุกครั้งนะครับเราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับก็จะเอาสามกับสี่ไปหา อ่าไปหาซิว่ามันเจอกันที่เลขอะไรนะครับ เฮ้ยขอโทษนะครับเอาสี่กับสิบสองไม่ใช่สามกับสี่ขอโทษขออภัยนะครับ อ่าแม่สี่ท่องไปเลยสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองโอ้โหยังไม่ทันต้องท่องแม่สิบสองเจอกันแล้วเจอกันพบรักที่เลขอะไรครับเลขสิบอะไรลูกเลขสิบสองนั่นเองอ่าแสดงว่าครูต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับ ครูจะทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับอ่าโดยการคูณด้วยเลขทำให้ตัวส่วนเป็นเลขสิบสองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าไอ้เจ็ดส่วนสิบสองเนี่ยแม่ส่วนเป็นสิบสองอยู่แล้วหนูก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วเพราะเป็นสิบสองอยู่แล้วอ่ะสี่คูณอะไรเป็นสิบสองครับสี่ก็คูณสามก็เอาสามคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองโอเคอ่ะดูนะครับ อ่าสามคูณสามเป็นเก้านะครับสี่คูณสามเป็นสิบสองบวกกับเจ็ดส่วนสิบสองได้เท่าไหร่ลูกเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับให้หนูจับตัวเศษบวกกับตัวเศษนะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบอะไรครับเป็นสิบหกส่วนด้วยสิบสองเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับโอเคสำหรับวงเล็บเราเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเอาค่าในวงเล็บที่ได้เป็นสิบหกส่วนสิบสองนะครับมาคูณกับสามส่วนแปดเอามาตั้งเลยลูกมา สิบหกส่วนสิบสองนะครับมาคูณกับสามส่วนแปดนะครับ อ่าวิธีการคูณนะครับนำการคูณคือนำตัวเศษคูณตัวเศษและนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ นะครับอืม ถ้าไหนตัดได้ให้หนูตัดเลยนะลูกอ่าซึ่งอันนี้จะเห็นว่าเศษกับส่วนตัดได้ใช่ไหมสี่ตัดได้ดูนะลูกสี่ สี่ สิบหก สี่ สอง แปดอ่าสามกับสิบสองก็ตัดได้ลูกสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองอ่าแถมสี่กับสี่ตัดกันเองได้อีกโอ้โหเศษกับส่วนสี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่เรียบร้อยอ่ะดูซิสรุปว่าเหลือเลขอะไรบ้างอ่ะเหลือเป็นเลขหนึ่งคูณหนึ่งข้างบนเหลือหนึ่งคูณหนึ่งตัวเศษข้างล่างเหลือเป็นหนึ่งคูณสอง ข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองก็เป็นสองแสดงว่าคำตอบของเราตอบว่าอะไรครับตอบว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองโอเคเรียบร้อยนะครับนำคำตอบไปเติมในกรอบสี อ่าในกรอบด้านข้างได้เลยเนาะ อ่าต่อไปนะครับ ข้อที่สี่โอเค อ่าข้อที่สี่นะครับก็ให้ทำในวงเล็บก่อนนะครับแน่นอนถ้าเป็นจำนวนคละนะครับรบกวนนักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละ พวกตรงนี้นะครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนเนาะเพื่อง่ายต่อการทำนะครับโดยสอง หนึ่งส่วนสามของเรานะครับ ดูนะครับโดยสอง หนึ่งส่วนสามของเราตรงนี้นะครับ นี่นะครับเปลี่ยนเป็น จำนวนคละเป็นเศษเกินก็คือเอาสามคูณสองก่อนสามคูณสองเป็นหกนะครับทดอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับได้เป็นเท่าไหร่ครับเจ็ดส่วนสามส่วนเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวนี้นะครับ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่นะครับ แล้วก็บวกอีกสามก็เป็นเจ็ดส่วนสี่นั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับอ่ะเรามาทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนเนาะอ่ะเอาเจ็ดส่วนสามบวกเจ็ดส่วนสี่ก่อน อ่าเราดูที่ตัวส่วนนะครับการบวกการบวกนะครับก็คือ จะบวกหรือลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับแสดงว่าครูจะเอาตัวส่วนเนี่ยสามกับสี่มาดูซิว่ามันจะพบรักกันที่เลขอะไรอ่าแม่สามก่อนสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปดนะครับส่วนแม่สี่นะครับก็คือสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบโอเคเราเจอกันแล้วนะครับพบรักกันที่เลขอะไรครับเลขสิบอะไรนั่นเองจะเห็นว่าเป็นเลขสิบอะไรครับ อืมเป็นเลขสิบอะไรลูกสิบสองนั่นเองใช่ไหมอ่าแสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขสิบสองอ่าเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันลูกมา อ่าสามคูณอะไรเป็นสิบสองครับอ่าสามคูณอะไรลูกสามคูณสี่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนอ่าส่วนสี่คูณอะไรเป็นสิบสองครับสี่ก็คูณสามทั้งเศษและส่วนเช่นกันอ่าโอเคนะครับอ่าดูนะ ต่อไปนะครับอ่าดูเจ็ดคูณสี่เท่าไหร่เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับส่วนด้วยสิบสอง บวกกับเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสองนะครับตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วให้จับเศษบวกกับเศษก่อนนะครับยี่สิบแปดบวกยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นเท่าไหร่หนูไปตั้งบวกซิยี่สิบแปดบวกยี่สิบเอ็ดได้เป็นสี่สิบอะไรครับสี่สิบเก้าส่วนสิบสองโอเคอันนี้คือคำตอบในวงเล็บนะครับยังไม่เสร็จนะครับอ่ามันหารอยู่กับอะไรครับ อันนี้หารอยู่กับหนึ่ง หนึ่งส่วนหกอ่าแปลงหนึ่ง หนึ่งส่วนหกให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับหกคูณหนึ่งเป็นหกนะครับบวกหนึ่งข้างบนเป็นเจ็ดนะครับอันนี้ก็ได้เป็นเจ็ดส่วนหกนั่นเองโอเคเปลี่ยนเป็นเศษเกินแล้วได้เป็นเจ็ดส่วนหกอ่าเดี๋ยวเรามาตั้งหารเลยโดยค่าในวงเล็บของเราเป็นตัวตั้งนะครับ อืมค่าในวงเล็บของเราเป็นตัวตั้งนะครับหารอยู่กับอะไรครับอ่าแปลงมาแล้วหนึ่ง หนึ่งส่วนหกแปลงเป็นเศษเกินได้คือเจ็ดส่วนหกนะครับแปลงมาแล้วนะครับ อ่าเป็นเจ็ดส่วนหกนะครับอ่าตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมครับ นะครับ ตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมเป็น สี่สิบเก้า นะครับ ส่วน สิบสอง อยู่เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ เป็นหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษครับ เจ็ดส่วนหกกลับเป็น หก ส่วนอะไรครับ เป็น หก ส่วนเจ็ด อ่า อันไหนตัดได้ให้เราตัดก่อนนะครับ ซึ่งเห็นมีแม่ตัดได้ด้วยนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 สี่สิบเก้า นะครับ หก หนึ่ง หก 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 สอง สิบสอง นะครับ ซึ่งตัดเสร็จแล้วนะครับ ได้ค่าตามนี้นะครับ ตัวเศษได้เป็นเลขอะไรครับ ได้เป็นเลข เจ็ด คูณกับเลขอะไร เป็น เจ็ด คูณกับ หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวส่วนก็เป็น สอง คูณกับ หนึ่ง นะครับ ซึ่ง เจ็ด คูณกับ หนึ่ง ได้เป็น เจ็ด สอง คูณกับ หนึ่ง ได้เป็น สอง คำตอบก็คือ เจ็ด ส่วนนะครับ เจ็ด ส่วน สอง ซึ่งมันเป็นเศษเกินใช่ไหมหนูสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้คือ สอง คูณอะไรใกล้เคียง เจ็ด ครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก อ่า เป็น สาม นะครับ ขาดเท่าไรจะถึง เจ็ด ก็ขาดอีก หนึ่ง ก็สามารถตอบเป็นจำนวนคละได้เลยก็คือ สาม หนึ่ง ส่วนนะครับ หนึ่ง ส่วน สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ หนูก็ไปเติมในคำตอบกล่องด้านข้างได้เลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มันจะยากไปนิดนึงนะครับ มันจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกลบ คูณหารละคนเนาะละคนก็คือจะมีการดำเนินการมากกว่า อ่า มากกว่า หนึ่ง ตัวขึ้นไปนะครับ โอเคเนาะ ก็นักเรียนก็พยายามดูคลิปครูไปด้วยนะครับ เพราะมันค่อนข้างยากเนาะ อ่า ครูก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับสถานการณ์นี้ที่เรายังไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับ ขอเรียนทุกคนตั้งใจ ครูก็พยายามหาแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ โอเค วันนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย